Museum of Ice Cream เป๋นพิพิธภัณฑ์ไอติมตี้บอกว่ามีขายมีกิ๋นอยู่ทั่วโลก พิพิธภัณฑ์ไอติมสีชมพูมุ้งมิ้งนี่มาจากนิวยอร์ก ตี้นี่จะมอบประสบก๋ารณ์หื้อละอ่อนได้ทำได้เล่นม่วนม่วน เตียวเข้าไปแอ่วในแต่ละโซนจะมีไอติมหื้อได้จิมเจ้า ผนังของห้องนี้จะบอกไอติมรสต่างๆ กำเดียวจะเตียวเข้าไปห้องตังหลังนะเจ้า ไปผ่อตรงนู้นนะ เปิ้นมีหยังพ่องนะเจ้า ไปผ่อก่อนเนาะ เป๋นห้องไอติมแท่งยักษ์หลากหลายรส ห้องตังในนี้ไอติมโคนนะเจ้า ไอติมโคนยักษ์นะ หันตังหลังนี่นะเจ้า มีแต่ไอติมโคนทั้งนั้นนะเจ้า ซุ้มตรงนี้ก็จะเป๋นกล้วยหอมเนาะ กล้วยหอมเปิ้นมีนักๆ นะ มีหลากหลายสีนะเจ้า โซนนี้เปิ้นฮ้องว่า สปริงเกอร์พูล สระเกล็ดสายรุ้ง ฮ้องกั๋นว่าบ่อไอติมแท่ง คือกระโดดเล่นลงบ่อได้อย่างสนิทใจ๋ เพราะฆ่าเชื้อทุก 2 ชั่วโมง